มีอะไรพิรดา
มีเรื่องแล้วค่ะคุณอาทิตย์คือปุ่นค่ะปุ่นคุณเอมี่ค่ะโอ้ยตอนนี้ปุ่นแย่แล้วค่ะ
ใจเย็นๆพูดช้าๆชัดปุ่นเป็นอะไร
ห้องครัวค่ะตอนนี้รบกันอุตลุดมาแล้วค่ะคุณอาทิตย์
ฮะ
หยุด ผมบอกให้หยุดไง
เอมมี่ไม่ได้ทำนะคะ พวกเนี้ยรังแกเอมมี่แล้วก็เพื่อน
ฝั่งนี้ล่ะ มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีอ่ะ คุณเห็นยังไงก็อย่างนั้นแหละ
พวกคุณมาทะเลาะวิวาทในโรงแรมของผม ผมควรต้องลงโทษยังไง
ไล่ออกเลยค่ะเทียน จะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่าง
ได้ ไล่ผมออกดิ แต่ห้ามไล่เพื่อนผม
เฮ้ยปุ่น ไล่ออกก็ไล่ออก
เด็ดขาดชัดเจนดีมากเลยค่ะเทียน ไล่ออกไปเลย ชิวชิว
เอมี่ ผมให้คุณอยู่โรงแรมของผมได้แค่วันนี้ ถ้าเก็บของไม่ทัน ผมอนุญาตให้อยู่ได้แค่ถึงพรุ่งนี้เช้า
เทียนไล่เอมมี่ได้ไงอะคะ เอมมี่ไม่ได้ผิด
พิรดาบอกผมทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผมต้องเปิดกล้องวงจรปิดดู
เทียนไล่เอมมี่ แล้วเอมมี่จะไปอยู่ที่ไหนอะคะ
ไปครับ
เอ้ย
อุ๊ย ขอโทษนะคะคุณเอมี่สู้ๆนะคุณเอมี่
อย่าไปแตะตัวเขาexcuse me
เชิญค่ะ
Get out.
จำทางออกได้ใช่ไหมฮะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับผม
ยืนรอนะครับ ไปสิครับ ชิวๆชิวๆชิวๆ
บ๊ายบายครับ
โอ้ย
ถือผ้า เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ผมไม่เป็นไรนะ ให้สู้ต่ออย่างไหวเลยเนี่ย
อย่าทำให้ผมเป็นห่วงได้ไหม
ผมดูแลตัวเองได้นะคุณ
ให้ผมดูแลคุณเถอะ เรื่องเอมมี่นะ ผมจัดการให้เรานะ จะเชื่อใจกันได้หรือยัง
คุณไม่ดุผมแล้วเหรอ ไอ้เรื่องดื้อที่ไปแข่ง
ตุเราจะหายดื้อเหรอ
ก็คุณบ้าอำนาจกับผมก่อน
อ่ะ นี่คีย์การ์ดห้องผม คุณขึ้นไปล้างหน้าล้างตาซะ
ว่าแต่ คุณไม่โกรธผมแล้วเหรอ
คุณไปทานข้าวกับผมสิ เดี๋ยวผมจะบอกว่าหายโกรธหรือยัง
แพน
ผมเองอะ ไม่ใช่คนที่คุณกำลังรอหรอก อ้าว คุณร้องไห้ทำไมอะ เป็นอะไรหรือเปล่าคุณ ร้องไห้ทำไมคุณบอกผมสิ
ขอบคุณนะ ที่ทนฟังผมบ่นมาตั้งนาน
ปัญหาเรื่องคุณกับแฟนอะ ผมไม่ขอความคิดเห็นนะ ผมขอแค่รับฟังอย่างเดียว
นี่ผมก็โล่งขึ้นเยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวก็คงดีขึ้น
คุณกินอะไรหรือยังอะ
ยังอ่ะ นั่งคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยๆ จนลืมกินไปเลย
โอเค งั้นนะผมทำอะไรให้กินดีกว่า
ได้ดิ
กินอะไรสักหน่อย จะได้มีแรงเศร้าต่อ
ขอบคุณนะ
ขอแปะนี่หน่อยนะ เผื่ออาการปวดหัวคุณจะดีขึ้นนะ
เรา แปะเองก็ได้
งั้นคุณก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน ผมไปแล้วนะ คราวหน้าถ้าเจอกันอีกอะ ไม่ร้องไห้ได้ปะ ผมไม่อยากเห็นน้ำตาคุณอีกอะ
ผมจะพยายามนะ
พี่ปุ่น ผมไหว้ละพี่อย่าเปิดคอร์สสอนทำส้มตำอีกเลยนะ
ใช่พี่ ประเดิมคอร์สแรกมาก็สะเทือนกันทั้งครัวเลย
ถ้าสอนกันดีๆมันก็ไม่พังแบบนี้หรอก
ใครอยากเรียนเมื่อไหร่ก็บอกนะ ปุ่นอะ พร้อมถ่ายทอดวิชาส้มตำสูตรนายรสแซ่บเสมอ
ผมอยากเรียน
มีลูกศิษย์มาสมัครเรียนแล้วล่ะปุ่น งั้นพวกเราไปก่อนนะ
นี่ไปไหนอะ เจ๊ คุณ มาทำอะไรที่เนี่ย
ก็มาเป็นลูกศิษย์เชฟปุ่น เรียนตำส้มตำไง
คุณจะหัดตำส้มตำจริงๆหรอ
ก็ว่าจะลองดูสักครั้ง ผมอยากรู้เหมือนกัน ส้มตำสูตรนายรสแซ่บเนี่ยเขาตำกันยังไง กินแล้วถึงติดใจแบบนี้
ผมเตรียมเครื่องปรุงไว้ให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวคุณเริ่มจากพริก กระเทียมแล้วก็น้ำตาลปี๊บ โอเค คุณ
อะไร ผมใส่ส่วนผสมผิดเหรอ
เปล่า แต่ใครเขาเรียนทำอาหารกันท่านี้ นี่คุณจะมาเรียนหรือคุณจะมาแกล้งผม
จะดูผมสิ ผมว่าผมก็ทำถูกนะ เหมือนเขาตำกันแบบนั้น
เฮ้ยคุณตำเบาๆ เอาแค่พอแหละ นี่เอามา นี่ ไม่ต้องแรงมาก
ผมไม่อยากให้ปุ่นไปแข่ง ผมกลัวว่าถ้าคุณชนะ คุณจะทิ้งผมไป
นี่คุณใกล้เกินไปแล้ว ห่างหน่อย
อยู่กับผมนะปุ่น อยู่ด้วยกันที่นี่ล่ะ
และเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วค่ะ
เชฟพิภพคะถ้าเชฟพิภพลงแข่งเนี่ยต้องได้รางวัลชนะเลิศแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ผมก็จะลงแข่งด้วย ขอบคุณนะที่ให้โอกาสคนที่มาทีหลังอะ
เอาละค่ะ ถ้าผู้เข้าแข่งขันทุกคนพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ เชฟที่เข้ารอบชิงชนะเลิศได้แก่
ทำให้ดีสุดท้ายไม่พ้นต้องโดนเธอตีทำให้ดีแค่ไหนคงเป็นเพราะฉันน่ะสิจะมีวิธีบ้างไหมให้ฉันเข้าไปอยู่ในใจเธอ
บอกตรงตรงก็หาว่าฉันนั้นนอนเพิ่งตื่น พูดความจริงก็คิดว่าฉันเข้าข้างคนอื่นคงฝืนเก็บความลับในใจ ต่อไปอีกไม่ไหว